ขอนอบน้อมด้วยเสียงกล่าวแด่พระพุทธเจ้า ผู้ทรงเป็นดวงตาของโลก วันนี้เป็นวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในช่วงบ่ายค่ะ ขอนอบน้อมแด่พระอัครสาวก อันมีพระสารีบุตรและพระโมคคัลลานะ ทรงเป็น พระสารีบุตรนั้น พระอัครสาวกเบื้องขวานั้น นอกจากเป็นผู้มีปัญญาอันเลิศแล้ว ยังมีความกตัญญูอันเลิศ ท่านได้บวชให้ราธาพราหมณ์ ซึ่งเป็นผู้ที่แค่ใส่บาตรให้ท่านเพียงทัพพีเดียวค่ะ ขณะนั้นราธาพราหมณ์ผายผอมพระบรมศาสดาถามว่าทำไมเธอดูผายผอมเศร้าหมอง ท่านก็บอกว่าท่านปรารถนาจะบวช พระองค์ก็ได้ตรัสถามว่าใครเห็นคุณของราธาพราหมณ์บ้าง ท่านพระสารีบุตรนั้นได้กล่าวว่าราธาพราหมณ์นั้นได้ให้ข้าวหนึ่งทัพพีแก่ท่านมาในการก่อน พระองค์ก็เลยตรัสให้ท่านพระสารีบุตรนั้นบวชให้ โดยธรรมดาแล้วบุคคลที่แก่มาก ย่อมเป็นความยากที่จะอบรมสั่งสอน แต่ราธาพราหมณ์นั้นไม่ใช่อย่างนั้นค่ะ เมื่อพระสารีบุตรกล่าวสอนกล่าวตักเตือนอย่างไร ท่านปฏิบัติตามจนในที่สุดได้บรรลุความเป็นพระอริยะค่ะ พระสารีบุตรจึงได้รับการแต่งตั้งว่าเป็นผู้มีความกตัญญูอันเลิศด้วย ท่านมาณถิ่นอันประเสริฐนี้คือนารันทานั้นก็ด้วยความกตัญญูค่ะ เพราะมาจะ กล่าวพระธรรม ให้มารดาฟัง โดยอาศัยเหตุที่เทวดาทั้งหลายนั้น ขณะที่ท่านป่วยก็เวียนไปเวียนมาอุปถาก เริ่มตั้งแต่ท้าวจาตุมมหาราชิกาทั้งสี่ แสงสว่างที่มานั้นมีความแตกต่างกันออกไปค่ะ ตามลำดับด้วยท้าวสักกะ และ ในที่สุดนั้นท้าวมหาพรหมค่ะ มาดูแลโดยขอจะรับ ถือ เอ่อ อุจจาระของท่านออกไป ท่านบอกว่าท่านมีผู้ดูแลอยู่แล้วค่ะ ขณะนั้นมารดาเฝ้าดูอยู่จึงเห็นแสงสว่างที่เปลี่ยนแปลงไปตามลำดับก็เลยถามว่านั่นคือใคร ครั้งแรกก็ท่านก็ตอบว่านั้นก็คือท้าวจาตุมทั้งสี่ ในลำดับต่อมาก็ท้าวสักกะ ในลำดับต่อมาท่านก็ตอบว่านั้นคือมหาพรหมที่เป็นอาจารย์ของแม่ไงล่ะ มารดาคือนางสารีผู้มีสาระคือรูปงามและมีทรัพย์มากนั้น ก็ได้กล่าวว่า โอ้ลูกเรายังมีคุณเห็นปานนี้ แล้วพระบรมศาสดาจะมีคุณปานไหนหนอ พระบรม เมื่อเป็นอย่างนั้นท่านพระสารีบุตรจึงกล่าวพุทธคุณให้นางฟัง ว่าพระบรมศาสดานั้นเมื่ออย่างลงสู่โลกใบนี้ท้าวมหาพรหมและเทวดาทั้งหลายมาเฝ้ารอรับอยู่และเมื่อการตรัสรู้ก็เช่นกันเมื่อการเข้าสู่การกระทำกิจปรินิพพานก็เช่นกันค่ะ นางได้ฟัง คำสรรเสริญที่เป็นไปในพุทธคุณนั้นจึงทำให้นางนั้นได้แทงตลอดในอริยสัจเป็นพระโสดาบันหลังจากนั้นท่านพระสารีบุตรก็ให้นางออกไปแล้วก็ปิดหน้าก่อนที่จะปิดหน้านั้นก็ได้บอกให้ ลูกศิษย์ทั้งห้าร้อยเข้ามาท่านก็ขอขมาต่อลูกศิษย์ทั้งห้าร้อยนั้นลูกศิษย์ก็บอกว่าท่านไม่มีโทษอะไรต่อกันนะคะลูกศิษย์ทั้งห้าร้อยก็ขอขมาต่อท่านท่านก็ให้ออกจากสถานที่นั้นไปแล้วก็ยกเอาผ้าปิดหน้าทำกิจเยี่ยงเดียวกับพระบรมศาสดาค่ะคือเข้าสมาบัติไปจนถึงนิโรธสมาบัติแล้วออกจากนิโรธสมาบัติมาอรูปฌานไปจนถึงฌานหนึ่งที่เป็นรูปฌานแล้วถอยขึ้นมาไปจนถึงฌานที่สี่ออกจากฌานสี่เข้าสู่การปรินิพพานค่ะ เราไม่ใช่มาแค่ดูอิฐหินปูนทรายนะคะเรามาเพื่อน้อมจิตน้อมใจบูชาธรรมอันประเสริฐที่ท่านมีคุณอันประเสริฐแสดงปฏิสัมภิทามรรคและแสดงสังคีติในยะแห่งการทำปฐมสังคายนาไว้เป็นแบบอย่างให้เข้าถึงการทำสังคายนาในปฐมสังคายนาที่เราจะร่วมกันเดินทางไปเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระสงฆ์